สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ มาแนะนำกันค่ะ กิจกรรมหนังสือดีที่น่าอ่านโดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เรื่องที่แนะนำเรื่อง หนึ่งร้อยเจ็ด ปริศนาหาคำสำนวนไทย เชิญชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มีหนังสือดีมาฝาก ชื่อว่า เรียนรู้สุภาษิตไทยร้อยเจ็ดปริศนา หาคำสำนวนไทย ซึ่งในเล่มนี้ประกอบไปด้วย ปริศนาคำถาม คำอธิบาย หรือตัวอย่าง ให้หาคำตอบ ด้านล่าง อย่างเช่น ลูกลูกไก่อยู่ในกำมือหมายถึงผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจของผู้อื่นโดยไม่มีทางต่อสู้เลย หรือว่าน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ก็หมายถึง คำบางคำที่พูดไป แรงแต่ว่า เป็นประโยชน์ หรือบางคำที่พูดไปอ่อนโยนอาจจะเป็นพิษเป็นภัย ก็ได้